ในพระวจนะคำของพระเจ้าในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสามได้กล่าวว่าเมื่อผู้ใดถูกล่อให้หลงอย่าให้ผู้นั้นพูดว่าพระเจ้าทรงล่อข้าพเจ้าให้หลงเพราะว่าความชั่วจะมาล่อพระเจ้าให้หลงไม่ได้และพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อผู้ใดให้หลงเลย ในพระวจนะคำตอนนี้ยากอบได้เขียนไปเตือนสติผู้เชื่อที่กำลังเผชิญวิกฤตการณ์ในชีวิตของเขาว่าเมื่อเกิดความทุกข์ยากลำบากหรือการทดสอบหรือการ ที่มีปัญหาขึ้นในชีวิตของเขาผู้เชื่อต้องตระหนักว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นแหล่งของการล่อลวงหรือการทดสอบที่จะทำให้เขาเองล้มลงในความผิดบาป นะคะหลายต่อหลายครั้งที่ผู้เชื่อในพระเจ้ามักจะเข้าใจหรือมีความคาดหวังว่าในการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าชีวิตของเราน่าจะมีความราบรื่นเพราะเรามีพระเจ้าคอยช่วยเหลือคอยดูแลชีวิตของเราอย่างดีพร้อมใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงหลายต่อหลายครั้งชีวิตของผู้เชื่อเองก็ประสบพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากและในความทุกข์ยากลำบากนั้นมีบางคนที่รู้สึกท้อถอยในการติดตามพระเจ้าและมีหลายคนที่ล้มลงในความ ผิดบาปในอุปสรรคในความทุกข์ยากเหล่านั้น หลายคนถึงขั้นกับละทิ้งพระเจ้า ยากอบได้เตือนผู้เชื่อว่า อย่าให้เรากล่าวโทษพระเจ้าต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา อย่าให้เราโทษว่าพระเจ้าเป็นแหล่งของการล่อลวงหรือว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เราเองต้องกระทำบาปหรือทำให้เราเองต้องทำสิ่งที่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นคือเป้าหมายที่ยากอบอยากจะหนุนใจและก็เตือนผู้เชื่อ ยากอบไม่ต้องการให้เราสรุปว่าเพราะพระเจ้าอนุญาตให้เรามีประสบการณ์ในการทดลองดังนั้นพระองค์จึงเป็นแหล่งของการล่อลวงพระเจ้าไม่ได้เป็นแหล่งของการล่อลวงพระองค์ไม่ได้เป็นจุดกำเนิดของการล่อลวงที่นำพาเราไปสู่ความผิดบาปและพระองค์ก็ไม่พยายามที่จะแกล้งหรือหลอกล่อให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นกระทำบาปถึงแม้ว่ามีบางคนที่อาจจะกล่าวโทษต่อพระเจ้าหรืออาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือแอบคิดน้อยใจพระเจ้าต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเราต้องเข้าใจเองว่าพระเจ้านั้นไม่ได้มีส่วนร่วมในการล่อลวงเพราะพระเจ้านั้นได้ทรงแยกออกจากความผิดบาปและพระองค์ไม่อ่อนไหวต่อความชั่วร้ายเลยเมื่อยากอบกล่าวว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่เป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดการล่อลวงหรือการกระทำที่ ทำให้คริสเตียนนั้นทำบาปหรือว่าเป็นผู้ที่ทำให้คริสเตียนต้องตกลงไปในความผิดบาปและสิ่งใดเล่าที่ทำให้ผู้เชื่อนั้น หันไปกระทำบาปแทนที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแทนที่จะดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงในทางของพระเจ้าในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ สิบห้ายากอบได้กล่าวว่าแต่ว่าทุกคนก็ถูกล่อให้หลงเมื่อกิเลสของตัวเองล่อและชักนำให้กระทำตามครั้นตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตาย เราส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบฟังเรื่องนี้สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะมันง่ายกว่าที่เราจะกล่าวโทษใครสักคนสำหรับสิ่งที่เรากระทำหรือว่าความบาปของเรา มันเป็นธรรมชาติบาปที่อยู่ในชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่สมัยของอาดัมเอวาแล้วที่เราจะกล่าวโทษใช่ไหมคะตั้งแต่สมัยของอาดัมเอวาเราทราบว่าถ้าเราไม่โทษพระเจ้าเราก็จะไปโทษใครคะ เราก็จะไปโทษคนอื่นและถ้าเราโทษคนอื่นไม่ได้สุดท้ายเราก็จะไปโทษมารซาตานใช่ไหมคะ เมื่ออาดัมเนี่ยบอกพระเจ้าว่าที่เขากินผลไม้มาจากการที่พระเจ้าทรงมอบผู้หญิงคนหนึ่งให้กับ เขาใช่ไหมคะ อาดัมก็โทษพระเจ้าแล้วก็โทษผู้หญิงด้วยส่วนเอวาเองก็กล่าวโทษว่าการที่เขาทำสิ่งนั้นการที่เขาเป็นต้นเหตุให้อาดัมต้องกินผลไม้ต้องห้ามนั้นมาจากการที่งูหรือว่าซาตานนั้นก็ล่อลวงตัวของเขาเองดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วก็วนลูปกลับมาว่าสุดท้ายแล้วเป็นพระเจ้าเองนั่นแหละที่ก่อให้เกิดเรื่องร้ายๆหรือเรื่องแย่ๆในชีวิตของเราโดยธรรมชาติบาปที่อยู่ในตัวของมนุษย์ในเนื้อหนังของมนุษย์นั้นแหละที่ทำให้เขากล่าวโทษพระเจ้าและกล่าวโทษสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวแทนที่จะหันกลับมาดูสิ่งที่อยู่ภายในตัว ยากอบได้เตือนผู้เชื่อในเวลานั้นว่าต้นเหตุของการล่อลวงไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มันมาจากภายในตัวเรานั่นคือกิเลสตัณหาในตัวเราที่ชักนำเราให้หลงผิดตัณหาในบริบทนี้คืออะไรตัณหาก็คือใจที่ปรารถนาที่อยากจะทำอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้นอกเหนือจากน้ำพระทัยของพระเจ้าบางครั้งตัณหาเนี่ยไม่ได้สำแดงออกมาอย่างโจ่งแจ้งเนื่องจากมนุษย์เรามักจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญในการปกปิดและซ่อนเร้นใช่ไหมคะตั้งแต่สมัยของอาดัมและเอวาดังนั้นถ้าเราไม่ตรวจสอบจิตใจของเราให้ดีหรือว่าเราไม่ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าตัณหาที่อยู่ในใจของเรานั้นก็จะเจริญงอกงามขึ้นและก็สุดท้ายก็จะนำเราไปสู่ความบาปและถ้าเราไม่สารภาพบาปและเลิกกระทำความผิดบาปมันก็จะนำเราไปสู่ความตาย เมื่อเรารู้แล้วว่า โดยธรรมชาติที่อยู่ภายในตัวเรามักจะเป็นตัวล่อลวงเราให้กระทำบาปมากกว่าที่จะดำเนินชีวิตที่สอดคล้องต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเราควรที่จะทำอย่างไรดียากอบก็ได้กล่าวว่าพี่น้องที่รักของพระเจ้าอย่าหลงผิดไปเลยของประทานอันดีทุกอย่างและของประทานอันเลิศทุกอย่างย่อมมาจากเบื้องบนและส่งลงมาจากพระบิดาแห่งบรรดาดวงสว่างในพระบิดาไม่มีการแปรปรวนหรือไม่มีเงาอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงโดยทรงตั้งพระทัยแล้วพระองค์ก็ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดโดยสัจจวาทะเพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นผลแรกแห่งสรรพสิ่งซึ่งพระองค์ทรงสร้าง องค์พระเยซูคริสต์คือของประทานที่มาจากเบื้องบน พระองค์เองเป็นผู้เดียวที่จะช่วยเราได้เมื่อเรามีสัมพันธภาพที่ดีกับพระองค์เรามีสัมพันธภาพที่ถูกต้องกับพระองค์ผ่านทางความเชื่อเราจะได้รับการชำระเราจะได้รับการให้อภัยในพระคำของพระเจ้ายากอบบอกว่าในพระบิดานั้นไม่มีการแปรปรวนหรือว่าไม่มีเงาอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงพระเยซูคริสต์เป็นทางออกสำหรับผู้ที่กำลังต่อสู้ต่อการทดลองในชีวิตของเขาต่ออุปสรรคปัญหาหรือสถานการณ์ที่กำลังชักนำเขาให้ออกห่างจากพระเจ้าในทุกการทดลองพระเจ้านั้นจะทรงโปรดประทานความช่วยเหลือให้กับเราเสมอพี่น้องจำได้ไหมคะว่าพระเจ้ามักจะมีทางเลือกและทางออกให้กับผู้ที่เชื่อฟังพระองค์เสมอพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ต้องการที่จะทำให้เราล้มลงหรือว่าพ่ายแพ้ต่อพระเจ้าหรือว่าต่อตัวของเราเองแต่ถ้าหากเราไว้วางใจพระเจ้าเราเชื่อในพระองค์อย่างแท้จริงในสถานการณ์ต่างๆเมื่อเรามีความเชื่อและความอดทนพระเจ้ามักจะประทานหนทางออกให้กับเราเสมอเหมือนที่มีคนหนึ่งกล่าวว่าเมื่อประตูปิดพระเจ้าก็จะเปิดหน้าต่างให้กับเราดังนั้นเมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนแย่ในชีวิตของเราดูเหมือนว่าเป็นอุปสรรคหรือเป็นสิ่งที่กำลังทำลายชีวิตของเราให้เราหันมาพึ่งพาในพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเพียงผู้เดียวที่เป็นทางออกให้กับเรา พี่น้องจำสิ่งที่ยากอบได้หนุนใจผู้เชื่อในบทที่หนึ่งข้อห้าได้ไหมคะ ยากอบท่านกล่าวว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิและผู้นั้นจะได้รับสิ่งที่ทูลขอ นี่เป็นเหตุที่สำคัญที่ยากอบได้เตือนไว้ตั้งแต่ต้นว่าชีวิตของคริสเตียนควรที่จะอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อว่าเมื่อเขาตกลงในการทดลองหรือเขาอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันหรือในความเครียดหรือในสถานการณ์ที่จะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างหรือหลายสิ่งหลายๆอย่างนั้นเขาจะสามารถเลือกได้อย่างถูกต้องถ้าหากเขามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าชีวิตคริสเตียนนั้นควรที่จะมีมาตรฐานบางอย่างที่เรายึดไว้เพื่อที่จะเป็นทางออกเสมอเมื่อเราต้องเผชิญกับการทดลองใจ คือหลายครั้งเนี่ยเราเองไม่ได้ทูลขอสติปัญญาและเราเองไม่ได้ดำเนินชีวิตในสติปัญญาของพระเจ้าบางครั้งเราเองไปตัดสินใจในสถานการณ์ที่ คับขันในสถานการณ์ที่ เร่งด่วนหรือบางครั้งในสถานการณ์ที่เราเองก็อ่อนแอนะคะทำให้หลายต่อหลายครั้งผู้เชื่อตกลงในการกระทำความผิดบาปเพียงเพราะว่าเขาไม่ได้วางแผนหรือตัดสินใจตั้งแต่แรกก่อนหน้านั้น เราคิดถึง การ ซ้อมหนีไฟได้ไหมคะ ในตึกต่างๆมักจะมีรูปของช่องทางหนีไฟใช่ไหมคะ ดังนั้น เวลาที่เรา ต้องการที่จะปลอดภัยจากไฟไหม้สถานการณ์ที่มันอันตรายในชีวิตของเราส่วนใหญ่เราก็จะซ้อมก่อน ก็จะมีการฝึกซ้อมและการฝึกซ้อมนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะหลายๆโรงเรียนก็มีแผนในการอพยพนักเรียนอพยพบุคลากรไปในทิศทางต่างๆในมีการซ้อมหนีไฟในทุกๆปีใช่ไหมคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของทุกๆคน เราก็จะสังเกตเวลาที่เราเข้าไปตามโรงแรมตามที่พักในในห้างพี่น้องเคยสังเกตไหมคะหรือว่าก็เดินตรงเข้าไปเลยแต่ส่วนใหญ่เราก็ควรที่จะสังเกตว่าทางหนีไฟอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะไม่ใช่สังเกตว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนเราควรสังเกตว่าทางหนีไฟอยู่ที่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะได้ตัดสินใจมุ่งไปในทิศทางนั้นและเราก็จะมีชีวิตที่ปลอดภัยนี่คือสิ่งที่เราต้องฝึกเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ใน สังคมในสถานการณ์ต่างๆและเมื่อเราพูดถึงความเชื่อล่ะคะก็เช่นเดียวกันผู้เชื่อนั้นควรที่จะฝึกฝนชีวิตของเราเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในสภาวะที่คาดไม่ถึงเหมือนกับดาเนียลใช่ไหมคะผู้มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในพระธรรมดาเนียลบทที่หนึ่งข้อที่แปดได้กล่าวอย่างนี้บอกว่าแต่ดาเนียลตั้งใจไว้ว่าจะไม่กระทำตัวให้เป็นมลทินด้วยอาหารสูงของพระราชาหรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งพระองค์ดื่มเพราะฉะนั้นเขาจึงขอหัวหน้าขันทีให้ยอมเขาที่ไม่กระทำตัวให้มลทินพี่น้องสังเกตไหมคะว่าดาเนียลเนี่ยตั้งใจที่จะรักษาชีวิตของตนให้บริสุทธิ์และยึดมั่นในธรรมบัญญัติของพระเจ้าเอาไว้มาตรฐานของดาเนียลเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเข้าสู่กระบวนการของการคัดเลือก ผู้ที่จะเข้าไปทำงานในพระราชวังใช่ไหมคะเช่นเดียวกันชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเราก็ควรที่จะมีมาตรฐานเราควรที่จะกำหนดมาตรฐานที่สูงที่จำเป็นอย่างเช่นสาวๆผู้เชื่อในพระเจ้าก็ควรที่จะกำหนดไว้เลยว่าโตขึ้น อนาคตนั้นฉันจะแต่งงานกับคนแบบไหน หรือคนที่เป็นคู่รักกันอยู่เราก็ควรจะกำหนดเลยว่าเราเองจะไม่นำพาตัวเราเองเข้าไปสู่สถานการณ์การทดลองทางเพศ อย่างไรบ้าง สิ่งเหล่านี้ควรถูกกำหนดขึ้นเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะป้องกันและสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับผู้ที่เชื่อที่เข้ามาทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า การทดลองให้ทำความผิดบาปนั้น จะสามารถมีชัยชนะได้ถ้าเราเรียนรู้จากที่จะวางแผนหรือตัดสินใจล่วงหน้าว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ต่างๆนั้นเราควรที่จะตัดสินใจอย่างไรเราต้องตั้งมาตรฐานว่าเราเองควรจะมีชีวิตคริสเตียนแบบไหนและมาตรฐานของคริสเตียนนั้นมาจากพระวจนะคำของพระเจ้ามาจากการที่เขาเองมีสัมพันธภาพที่สนิทกับพระเจ้า การที่เราตั้งมาตรฐานให้กับตนเองโดยอาศัยพระวจนะคำของพระเจ้าก็เท่ากับว่าเราเองได้เชื่อฟังพระเจ้านะคะเมื่อเราเองเผชิญกับวิกฤตการณ์ต่างๆในชีวิตของเรา การทดสอบทดลองต่างๆหรือเมื่อใดที่จิตใจของเราชักนำเราให้กระทำสิ่งที่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าสิ่งที่ถูกปลูกฝังไว้ในความคิดในจิตใจของเรานั้นเองก็จะต่อสู้และก็มีชัยชนะต่อการทดลองนั้นๆดังนั้นยากอบจึงหนุนใจผู้ที่เชื่อในเวลานั้นนะคะว่าให้เขาทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าและให้เขาตระหนักว่าอย่ากล่าวโทษพระเจ้าว่าเป็นแหล่งของการที่จะทำให้เขานั้นล้มลงในความเชื่อหรือล้มลงในความผิดบาปแต่เป็นเพราะกิเลสตัณหาของเขาและเขาจะต้องเรียนรู้จากจัดการกับกิเลสตัณหาที่อยู่ในตัวของเขา ในวันนี้ ให้เราสำรวจจิตใจของเราจิตใจของเราเป็นเช่นไร เรากำลังกล่าวโทษพระเจ้าต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบ้างหรือไม่ถ้าหากมีสถานการณ์เหล่านี้อยากให้เราสารภาพบาปอยากให้เรากลับใจเสียใหม่แล้วก็เรียนรู้ที่จะดูว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งต่างๆอย่างไรเพื่อช่วยเหลือเรา พระเจ้ามีทางออกให้เสมอสำหรับชีวิตของเรานะคะเมื่อเราเจอการทดลองหรือทดสอบไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคนานาประการที่เข้ามาในชีวิตของเราดังนั้นขอให้เรามีความชื่นชมยินดีให้เรามีความ รู้สึกขอบคุณพระเจ้าต่อความทุกข์ยากหรืออุปสรรคนานาประการที่มันเกิดขึ้นแทนที่จะกล่าวโทษพระเจ้าใช่ไหมคะเพราะว่าเรารู้ว่าเมื่อเราผ่านสถานการณ์เหล่านี้ผลดีก็จะเกิดขึ้นจากชีวิตของเรานั่นก็คือการที่เรากลายเป็นคริสเตียนที่พระเจ้าสามารถใช้ได้การที่เราเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นแล้วก็สามารถที่จะ มีความ เจริญก้าวหน้ามีความแข็งแกร่ง ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราเองจะ เรียนรู้ที่จะตั้งมาตรฐานที่เหมาะสม คำว่ามาตรฐานนี้ต้องสอดคล้องต่อพระวจนะคำของพระเจ้าไม่ใช่มาตรฐานที่เราตั้งขึ้นเองโดยตามลำพังอำเภอใจของเรานะคะแต่ว่าคริสเตียนควรใช้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นมาตรฐานและพระวจนะคำของพระเจ้าจะเป็นทางเลือกที่ดีเป็น ผู้ที่จะให้แสงสว่างในความมืดมิดที่จะช่วยเหลือเราให้หลุดพ้นจากการทดลองที่เราเผชิญอยู่ได้